ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าเจอคนที่ตัวเองไม่ชอบ ฝันว่าเจอคนที่แบบเกลียดอะฝันว่าเจออริเจอศัตรู ฝันว่าเจอคนที่ตัวเองไม่ชอบ แปลว่าอะไร หมูได้เงินเยอะแยะเลย ฝันว่าเจอคนที่ตัวเองไม่ชอบ แปลว่าคุณน่ะจะหาเงินได้เยอะ จะเก็บเงินได้เยอะ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการงานการเงิน หากเป็นหนี้อยู่ ก็จะสามารถหาเงินใช้หนี้ได้ คุณจะสามารถเก็บเงินเนี่ยได้มากพอที่จะเอาไปซื้อทอง ช่วงนี้มีปัญหาชีวิตเข้ามารุมเร้านะ เหมือนคุณอาจจะเครียดกับหลายๆอย่างอะแต่ไพ่บอกว่าลองปรึกษาหมอดูอะปัญหามันก็จะทุเลาเบาบางลง คุณมีเกณฑ์จะถูกหวยนะ ให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรบ้าง ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่อ่ะ ผลคะแนนก็ออกมาดีค่ะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบแปลกใจอ่ะ ทั้งที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนแต่คะแนนก็ออกมาดี เลขนำโชค 40 40 04 40 04 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ